อันหนึ่งผู้ขาทั้งหลายได้เอาเขาเขาขาวใส่โอลายลาย สองมือบายใส่บาทขอให้ตัดขาดเสียซึ่งความทุกข์ขอให้ถึงสุขทรงแผ่นแก้ว หายทุกข์แล้วเข้าสู่นิรพานอันหนึ่งผู้ขาทั้งหลายนี้มีของกินของทานเล็กๆน้อยๆบ่มีใจเครียดคอยและเมามัว โยกใส่หัวทานทอดใจเกียกปอดใส่ดีอันหนึ่งผู้ขาทั้งหลายนี้ได้หยาดน้ำไหลลังทักขิโนโทก ตกลงสู่พื้นปัตภีขอแก่แม่พระธรณีจือจำเอาไว้สู่อันขอแก่นายกุมพลกุมพันเจ้าทั้งสี่ ทุกทีพร้อมอินพรหม ขอจงลงมาชมยังปัจจัยทานแห่งผู้ขาทั้งหลายหมดทุกตนทุกองค์ขอขาเทินปฏิปตังอาหังนาคังบูชา มะ